ห่างหายไปนานนะครับผม ไม่ได้อัพลงนานแล้วนะครับ ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำกลึงเกลียวนะครับ เป็นเกลียวเปเปอร์นะครับ เกลียวแป๊บนะครับ ถ้ากลึงเกลียวแป๊บนะครับ แนะนำให้คว่ำมีดนะครับ คว่ำมีด แล้วก็กลึงเปิดเดินหน้าถอยหลังนะครับ ก็ถ้าเราคว่ำมีดก็ให้มีดมันต่ำกว่าศูนย์กลางนะครับ แล้วเกลียวมันจะสวยนะครับ ถ้าเราหงายมีดขึ้น ก็ให้สูงกว่าศูนย์กลางนะครับ กลึงเกลียวแล้วเกลียวจะสวยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะกลึงให้ดูนะครับ เราต้องใส่น้ำมันพืชด้วยนะครับ เวลากลึงนะครับ กลึงง่ายๆ นะครับ เนี่ยครับ ดูนี่นะครับ เวลาเรากลึงนะครับ ที่ผมจะทำให้ดูก่อน เวลาเราสับ สับตามตัวเลขนะครับ หรือว่าแล้วแต่เครื่องนะครับ สับตามตัวเลขเลยนะครับ แล้วก็หมุน หมุนกินเข้าไปอย่างนี้นะครับ หมุนประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้เข้าประมาณสามเกลียวนะครับ ครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ นะครับ ที่กลึงเมื่อกี้นี่ครับ กลึงง่ายมากนะครับ กลึงเกลียว เข้าประมาณสามเกลียวก็พอครับ ขันมันจะแน่นแน่นแน่นไปเรื่อยนะครับ ประมาณสามเกลียวก็พอแล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็ช่วยกดติดตามนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ